เป็นหมู่เลยเจ้าให้น่าแหละ นี่ดีเจ้า นี่ใกล้หน่อยเลยสามดอกดอกมีจีเลย มา ขนาดนี้แหละ ดอกนี้ งามเลย สองดอก ขนาดนี้เลยเนาะต้องการ สวยๆเลยเจ้าพะเนาะ ใส่นี่แหละ โอ้โหดอกนี่นะ ขานะเจ้า สวยเลย สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรห้าบรรณาเจ้า เจอกันบนดอยเจ้า มาหาเห็ดนะโมโหวันนี้จะมาหรือมาก็รุ่นกันเจ้าไป ดอยจริงขนาด แล้วเจ้า เป็นเห็ดเครื่องน่ะเนี่ย ปลาที่ท่านเห็นดอกเจ้าเป็นกำลังสูง เป็นเห็ดก่อขาวเจ้า คุณนะจ๊ะก็
ดอก
เนี่ย เมื่อกี้เนาะ ดอกนึงกำลังตุ่ม ดอกนึง นี่เห็ดหนังปลาดุกเจ้า นี่มันจะใจก็ โอ้ยดอกนี่เป็นเห็ดทานแหละแต่มันเน่าแล้วเจ้า นั่นแหละบนเด่นเจ้า โอ้ปลาที่เห็นเนาะ อยู่ข้างล่าง นี่เลย นี่ เปื่อยเลย ข้างล่างข้างล่างจีจีจี ได้จ้ะ หมุนนะเจ้าขึ้นแห้งแล้วขึ้น เป็นน้อยนะเจ้า ได้ก่อนเปื่อยก่อนโอ้ไม่ได้ ไม่ได้ ก็มีแต่ดอกจีเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ โอ้ เห็ด เห็ดทานเจ้า ทานน้อย แต่ดอกบอกให้สมบูรณ์เนาะโดนมดกัดเจ้านี่ปล่อยเชื่อ สองดอก อืมก็เลยปล่อยเชื่อ ดอกดอก นั่นแหละ นี่ครับ ดอก นี่ เห็ดมังปลาดุกเจ้า นี่ก็มันจะนี่นะ เฮ้ยนี่ สองดอก จ้า อีกสองดอกจะใกล้กัน ก็มีแต่ดอกจีเนาะ
อืมแม่น
นี่ข้างล่างนี่เจ้า ดอกนี้งามเนาะ ขนาดนี้แหละ เห็นมูเลยเจ้า มาแรก อืมมาละ โอ้มันงู อันนี้เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า ดอกนี้ งามเลย สองดอก ขนาดนี้เลยเนาะต้องการ สวยๆเลยเจ้าปะเนาะ ใส่นี่แหละ เห็ดขมิ้น อืมนี่เจ้าแบบนี้นะ น้องคนนี้ มันมีคนเป็นกินอยู่นะเจ้าเนี่ย เปิ่นเอาไปทำกับข้าวนี่เขาบ่เคยบ่เคยกินนะเจ้าบ่เอานะเจ้า โอ้ยจริงไม่ต้องแล่ไปเจ้าพี่น้อง สามก็
สามรอบสามรอบ
ใช่ดอก ดอกสวยเลยอ่ะ นี่ นี่สองดอกงามๆเลย อยากปีนภูเขากระแพงมาเนอะ โอ้ยพอดอกมันเตอะ นี่ดีกว่า ดอกน้อยๆจี สมมาจะเป็นดอกจีเนาะ
แม่น
เนี่ย มันจะหลายอะนะเนี่ยดอก บน มันกำลังเริ่มออกจ้ะ ดอกจีนัก นี่
เต็มเลย
ด้านโอ้ยไหลเห็ดทานนี่ นะ มันอดเห็ดนั่นแหละเนี่ยชอบออกปลาขี้หินเดียวจ้ะเนี่ย ได้ก่อน ดอกจีพี่ นี่แฮมเจ้าแฮม นี่ นี่ อุ้ยสามดอกเจ้า ดอกงามเลย เนาะ นี่อีกดอกนึงเจ้าโอ้ยสอง นี่ค่ะ โอ้ยเฮ้ยขบินมันออกก่อนมือเนี่ย มันก็เลยไปแล้วเนี่ยเปื่อยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละเนี่ย โอ้ดอกนี้มาได้ ไอ้ดอกนี้ต้องคัดเจ้า ดอกนี้เหรอ โอ้ย นี่ เนี่ย ไปก่อน เปื่อยเปื่อยเจ้า นี่เจ้าเลย มีมีแต่ไส้จีๆเลยเจ้า ตูมอย่างเดียวนะนี่พอเนี่ยเขามีกันเห็นบางอย่างมันกองเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ นี่ นะ สวย ข้างนี้ อืมสาม เพจหลังนี่เห็นเจ้า อีกดอกนึง แล้ว จีนี่เนี่ย เนี่ย โอ้อยู่ในช่วงนี้แหละ เห็ดทานเจ้าทานหน่อย นี่แหมนี่แหมนี่แหม อืมหอย สมาน่ะ ขอให้เถอะ โอ้โอ้ดอกดีนะ ขานะเจ้า สวยเลย ใกล้กันเจ้า ใกล้กันนี่ใช่ไหม นี่หัวใจนี่เป็นเห็ดคาเจ้า อยู่ใกล้กันที่มูเดียวกัน นี่ โอ้ยทำไมมีแต่ดอกสวยๆ พูดเห็นเจ้า นี่
สักดอก
อืมใช่ก็ละ นี่นะ ดอกนี่ ผมเดี๋ยวมันก็เอาจะเห็นหน้าหมอม เห็นหน้าหมอมนี่เนาะ กำลังจี เป็นโมเลย นะอันนี้ก็ วันนี้ก็ นี่เนาะ โอ้นี่เปื่อยโอ้นี่เป็นรา หืม เฮ็ดทานเจ้าทานหน่อย เห็ดหน้าแหล้ อาจจะ มันไม่ได้มีมีนั่นนักหรอกแต่ว่ามันมีเรื่อยๆเจ้านี่ดอก นี่เห็ดแดงน้ำหมาก นี่เห็ดดองเจ้า โอ้ย โอ้ยนี่สวย หมูมันเจ้า นี่เห็ดอะไร ได้ก่อน เปื่อย กำลังตูมเลย โอ้ย เป็นหมูคนในเจ้าให้น่าแหละนี่ดีเจ้านี่ใกล้หน่อยเลยสามดอกดอกจีเลย มา มาเก็บกัน ดอกแข็งที่อยู่นะเจ้า สวยเลย มักไส้นี่แหละ กำลังจี งานแรกงานแรก อีกสองดอก จีนี่ อีกบนถึงเจ้า ออกห่างก็ออกเรื่อยๆนะเจ้าแล้วก็เฮ็ดดอกงามด้วยแหละพอละพี่น้องเนี่ยส่วนมากส่วนมากจะเป็นจีแล้วนะจูเนาะจีน้อยๆเลย
แม่น งามงาม
แดง โอ้มันมั่นใจนะให้เนี่ยนะ
คิว
เป็นรา เอาละเจ้าเนาะตอนนี้แพงก็หามาจนถึงทางออกแล้วเจ้าเห็ดที่แพงหานะคะเจ้าส่วนมากจะเป็นเห็ดเครื่องทั้งหมดนะเจ้าเห็ดเครื่องและเห็ดดินนะเจ้าเห็ดน้ำอ้อยหน้าแรกส่วนมากจะเป็นเห็ดจีนะเจ้าเนอะพอเราดอกงามๆเลยเจ้า ไปสองตะกร้าเลย อ่าวันนี้แพงเอาตะกร้าใหญ่มานะเจ้านี่ เห็ดกินล้ำเอาไปนึ่งเนาะ เอาไปนึ่งก็ล้ำแกงก็เหมาะเจ้าเป็นเห็ดโคกนะเจ้าเนาะเหมาะหน่อยนะอ่ะมีอันก็มีคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์ทักมานะเจ้าเนาะก็ขอบคุณนะเจ้าสำหรับคำแนะนำนะเจ้าเป็นก็ว่าเห็ดลำพูนออกแล้วออกหลายหลายนะเจ้าเนาะก็ขอสุมาอภัยนะเจ้าช่วงนี้แหงออกต่างจังหวัดบ่ได้เจ้าก็ต้องต้องดูเฝ้าดูสถานการณ์น้ำที่บ้านอยู่เพราะว่าน้ำน้ำอิงก็ยังบ่นิ่งเจ้ายังขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็ยังขึ้นยังลงคือยังไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำป่าก็ยังบ่นิ่งเจ้าถ้าฝนตกมาแฮงก็ มันก็เหลือแต่คนเฒ่าอยู่บ้านนะเจ้าเนาะกลัวเปิ้นจะคุ้มสถานการณ์มาอยู่ก็ช่วงนี้ก็คือต้องต้องอยู่ที่บ้านนะอะไรเจ้าเนาะได้สำหรับวันนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะวันนี้ที่แพงหานะเจ้าก็ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้าส่งท้ายเดือนสิงหาเลยนะ สำหรับวันนี้แพงขอตัวเมื่อบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ